สวัสดีครับอยู่กับผม Audio Channel นะครับผม วันนี้ก็จะมา รีวิวนะครับ ซึ่งซ่อมเจ้าแอมในตำนานนะครับ เป็นแอม Gainclone นะครับผม เป็นแอมในตำนานนะครับ ถ้าของแท้ก็ราคาแสนกว่าบาทนะครับผม แต่ตัวนี้เป็นของก๊อปครับ แต่น้ำเสียงเทียบเท่าก็เหมือนของแท้เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้เป็นประกอบสร้างใหม่ขึ้นมานะครับผม เป็น Gainclone นะครับ นี่นะครับผม เป็นวงจรนะครับ ใช้ ไอ ซี เบอร์ แอล เอ็ม สามแปดเจ็ดห้า ที เอฟ นะครับผม เป็นสเตอริโอครับสองข้างนะครับ ตัวนี้เป็นชุด Bridge Rectifier นะครับผม นี่ครับ ตัวนี้นะครับเป็น Bridge Rectifier นะครับ ส่วนหม้อแปลงใช้เป็นของตุลานะครับ ไฟเป็นไฟ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ ศูนย์ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ สามสิบ วัตต์นะครับผม หม้อแปลงนะครับ นี่ครับคือหน้าตาโดยรวมนะครับของเจ้า Gainclone ก๊อปนะครับ นี่นะครับ เป็นวงจรเดินแบบง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวพระเอกก็คือเจ้า ไอ ซี ตัวนี้แหละครับผม นี่นะครับ ไอ ซี ที่อยู่ในซิงค์นะครับผม น้ำเสียงก็ใสสะอาดครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เสียงโอเคครับ ฟังสนอหูนะครับผม ซึ่งได้ทำเสร็จแล้วนะครับเครื่องนี้ เดี๋ยวเราจะเทสเสียงให้ท่านผู้ชมได้ฟังดูนะครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ มาฟังช่วยกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เป็นลำโพงตัวที่รองจะเป็นชาร์กนะครับ ชาร์กบ้านๆนี่แหละครับผม นี่ครับสองข้างนะครับ เป็นสเตอริโอนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับ นี่คือข้างนี้นะครับผม อีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ครับ หลังจากว่างจากงานซ่อมนะครับ ผมก็จะมาประกอบแอมเล่นนี่แหละครับผม เป็นงานอดิเรกนะครับ ครับ น้ำเสียงก็ใสสะอาดนะครับผม เหมือนนั่งฟังดนตรีสดเลยนะครับ นี่ครับ เป็นข้างละห้าสิบวัตต์นะครับ ไอ ซี ตัวนี้ เป็น ไอ ซี เจนโคนข้างละห้าสิบวัตต์นะครับ ก็สองข้างก็ร้อยวัตต์นะครับ แอมตัวนี้เป็นแอมร้อยวัตต์นะครับผม ก็ขับสิบนิ้วได้สบายครับผม ใช้ฟัง ฟังเพลงในบ้านนะครับ ฟังเพลงนอกบ้านก็ได้นะครับ จะให้อรรถรสในการฟังเหมือนนั่งฟังดนตรีสดนะครับผม ครับผม